สวัสดีครับมื้อนี้มากินก๋วยจั๊บ
ครับ
ครับต้มจั๊บเด้อว่าซั่นเอาใส่แต่ทางกล่องโอ้ดูโฟกัสหน่อยพี่น้อง นี่ต้มจั๊บเด้อว่าซั่น ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง คือพริกครับ ใส่แบบ ลองกิน พี่น้อง ใส่เลย กรอบพี่น้อง ครับ เป็นความหวดอีกละ เส้นนุ่มพี่น้อง หมูยอครับ
เอาใส่ผิดอันตัวนี้
ใส่ใบมะกรูดพร้อม ใส่บะเทียม <laughs> แซ่บเลยบ่ปากบ่บอกเว้ย ง่อยงามง่อยงาม ออกหูออกตาแล้วบาดนี้พี่น้อง ง่อยงาม กินไปเป็นที่เรียบร้อย กรอบอีหลีน้ำพริกเขา ใส่ใบมะกรูดจังหน่อย นี่ครับหน้าตาช่องต้มจั๊บจะเป็นที่ แซงเขาแซงเขา เป็นที่อันนี้คือ น้ำพริกคุณนาย ปากบานเป็นหน้าตาที่ เห็นบ่ ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ <laughs>